ไม่ใช่ต้นมะพร้าว
แปลกต้นตาล
เนี่ยใบ นี่นะ
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่
ใบร่วง
ต้นตาลขึ้นอยู่ตรงกลางต้นโพ
หมายความว่า
ต้นตาลอยู่ก่อนหรือเปล่า
น่าจะใช่
เพจและที่เพจ
เขาบอกให้ไปไหว้ศาลก่อน ได้เลยจ้ะ
เนี่ย
เอาพี่ใส่โทรศัพท์
แป๊บนึงนะทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปไหว้ศาลก่อน แล้วก็จะเรียกเขามา
อุ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ลูกตาลหล่นเปล่า
ใช่เหรออุ้ย
มันมีคนเปล่าวะ
พี่
คนเที่ยว
ฮะ
ทำไมมีอะไรข้างหลัง
มันมีคนเปล่าวะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เป้งมองอะไร
ไม่รู้ว่าเหมือนมีใคร
เอางี้ดีกว่า ตอนนี้เราอยู่นิ่งมาแล้วเราไปศาลก่อนแล้วเราไล่เก็บให้หมดเลยดีกว่าตรงไหนที่มีความรู้สึกที่มันผิดปกติ
แปลกๆว่ะ
หรือมีอะไรที่น่าสนใจเราไปก่อนก่อนที่เราจะไปศาลาทุกคนครับ <coughs> กดแชร์
วัดมันเข้าได้ทางเดียวใช่ปะ
ทางเดียวทางเดียว
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นผู้ชายเสื้อขาวยืนเดินไปเดินมา
ไม่มี
เอางี้เห็นอะไรไปเลยลุยเลย วันนี้เราจะลุยเต็มที่เลย
มันเป็นน้ำหมดมันเป็นน้ำขั้นนะพี่
มันเป็นคลองมันเป็นคลองตรงนี้เป็น
คลอง แล้วก็นะเนี่ย เสียงข้างหลังเราอะ ที่ดูรอบต้นนี้ มันจะร่วงอะไรตลอดขนาดนั้นน่ะลูกตาลอะ
มี ต้นตาล
โอ้ลูกตาลเต็มเลยว่ะพี่
ก็ต้นตาลไง ต้นตาลขึ้นอยู่บนต้นโพ เฮ้ยไม่ใช่ดิ
แล้วอยู่ใต้ต้นโพลมโคตรดีเลยนะเนี่ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรข้างในวะ
เสียงหลังคา
หลังคาลั่นในเป้
หลังคาบ้านไอ้ลั่นปูเป็นกระเบื้องไม่ใช่ไม้
เสียงหลังคา
หลังคาจริงๆไอ้สัตว์อย่างกับคนเหยียบเลย
อุ้ย
มากัน3คนครับ อย่างกับคนเหยียบเลย
แล้ว เอาแล้วเหรอ
นี่นะทุกคนครับเราอยู่กันที่วัด แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้ามาดูนะฮะกับศาลาที่ เหมือนวัดวัดหนึ่งที่ดังๆเลย แล้วก็เรื่องราว <coughs> วัดที่นี่มีเมนอยู่ด้านในศาลา
เสียงใครวะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยตกใจ
ที่อะไรอ่ะ
มีต้นตาลหรือเปล่า
ต้นตาลในนี้นะ
ไม่ข้างนอกอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่มี
เปิดตัวให้หน่อยครับ
เฮ้ยทำไมมันมีส่องไฟให้หน่อยดิ
พี่บอกแล้วพี่มันเหมือนมีคนเดิน
เหมือนมีคนเหยียบใบไม้อ่ะ
ใช่
ตรงที่เรามาคือตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นคือศาลาที่เป็นบริเวณของส่วนของหน้าวัดสมัยก่อนเขาจะขึ้นเรืออยู่ตรงนู้นนะตรงนั้นเลยเรียกกันว่าหน้าวัดแล้วตรงนั้นมีหลุมศพ มีที่ทิ้งศาลพระภูมิแล้วเป้มันไปเหยียบ บันไดศาลพระภูมิหักแล้วมันมีเหมือนคนเดินตามมาตลอดเลย
แล้วลมโอ้โห ตอนแรกไม่มีลมพอบันไดหักปุ๊บ ลมมา
เอาแล้ว
เงียนว่ะ เอาไง
เอาละ
พี่เบียร์
เอาไงก็
เข้าตรงไหนก่อนเถอะ ล็อกหรือเปล่า
นี่เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างเปิดได้เปิดได้
อุ้ยพี่ เสียงอะไร
อ่ะไม่มองไม่เห็น
หน้าต่างเปิดได้เอาเลย
พี่ เสียงอะไร เหมือนเสียงหลังคาเลย
ฝืดว่ะ
เปิดเลย
กลัวหน้าต่างหลุดอะดิ
คือไม่ได้เปิดนานมาก
เปิดบานนี้
เออ
โอ้โห
เข้าได้ปะวะ
มันฝืด
นี่โหเหี้ยหลอกกูเฝือหูอยากได้ เต็มเลย
ไม่เคยใช้ไง ไปถ่ายดับเลย
อุ้ย เหี้ย
เหี้ยข้างใน
เที่ยวไฟฉายไม่ค่อยมีว่ะพี่
ฝั่งกูติดแล้วเนี่ย
เปิดได้เอาประตู
เปิดประตู กูไม่เข้าทางหน้าต่างนะ
บีเป็นไร
เมื่อกี้อะไรมันมามันฟิวมาเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ผมกำลังจะเปิดประตู
เขาบอกว่าชุดขาวใต้ต้นตาล
ไม่มี
ปั่นอีกแล้ว
มีที่ไหนมีที่ไหน
ตรงนี้คือต้นตาลนะที่ยืนอยู่ต้นเดียวเลยแล้วมีต้นโพล้อมรอบ มีสันดานเอ้ย
พี่
อะไร
ใจ เปิดได้หรือเปล่าฝืนหรือเปล่าพี่ ล็อกป่ะเหอะ ดูก่อน
สหายสุราเดี๋ยวก่อนนะเขาบอกชุดขาวค่ะ พี่เป้มาครับนี่ไงชุดขาวไหนไม่
พี่ขาวตรงไหน
จะเห่าอะไรนักหนาหอนมาเลย
ไม่มีนะ
เฮ้ยหลายคนจังเลยอะชุดขาวใต้ต้นตาล
คน ต้นตาลเนี่ยเหรอต้นนี้ใช่ไหม
อันนี้คือต้นตาลที่มี
เฮ้ย
ต้นโพ
ไม่มี
ไม่มีครับ
เปิดได้ปะ
ไลฟ์สดเสาร์อาทิตย์ครับทุกคนครับจะเจอกัน เสาร์อาทิตย์
เก่าจัด
โอ้โหไหวไหม
ชุดขาวพี่
ไม่ม
เอ้ยทำไมีเห็นทั้งสองช่องเลยวะ
ช่องไหน
ทั้งต่อทั้งอะไรด้วย
เห็นโกรธหรือเปล่าทุกคน
มันไม่ใช่
เออถ้าเห็นตรงนู้นน่ะ แต่ตรงเนี้ย มันไม่มีนะ
มันไม่มีครับ
ตรงนู้นจะเชื่อนะเพราะว่า หางตาก็เห็นเหมือนกัน
ไม่มีครับนี่
โอ้กล้องโคตรมืดเลย
มัน
เสียงอะไร เสียงอะไร
ไม่มีครับแต่คอมเมนต์เยอะมากเลยชุดขาวอะ
เสียงอะไรไม่รู้
ตะกี้มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีครับ
ดูแล้ว ถ้ามีต้องเห็นแล้ว เนาะ
ไม่มีครับ มันเป็นโกรธหรือเปล่า
โกรธ
อุ้ย เฮ้ย เอาแล้วครับทุกคน
ชุดขาวข้างต้นไม้
มีเสียงกระถางธูป
ชุดเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาบอกที่บอกว่าเป็นท่าเรือ
อันนู้นหรือเปล่า
ตรงนู้นนะครับอยู่ตรงนู้นใช่ไหมไม่มีครับเป็นโกรธหรือเปล่า ต้นไม้ใช่ไหม <coughs> นี่จริงจังเนี่ยเพราะว่าเป็นวัดที่แบบเขา มันแรงอ่ะผมบอกแค่นี้เขาบอกว่าแรง
เดี๋ยวมันมีชุดขาวด้วยนะ มันมีคน
ต้นไม้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า
ต้นไม้หรือเปล่า
เสื้อสีขาว
ต้นไม้มันก็ขาวเหมือนกันนะ
เอาไม่เป็นไรเอางี้ดีกว่าเรียกเขามาเลยดีกว่า
พี่
เราอยู่ในศาลาเราปลอดภัยเชื่อกูดิ
เรียกใครมา
เรียกเขามาเลยชุดขาวเจ้าที่เจ้าทาง
เสียงอะไรข้างในวะ
ขอคนหนึ่งคนบีหรือเป้ก็ได้เรียกเลย
เสียงอะไรข้างใน
ไม่เกี่ยว เมื่อกี้ไม่ได้ทำ พี่เป้เรียกดิ
เออเป้เรียก
พี่ก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน
เป้เรียกดิ
เรียกเลย
เรียกมาเลยเนี่ยเราอยู่ในนี่ศาลา
เพราะว่าเขาออกมาเลยนะ
ออกมาเลยครับ
ดัง
ออกมาเลยครับดัง
ดังๆดิดังๆดิ
ดัง โหดูอย่างใหญ่ดิ
ๆออกมาเลยครับดังๆพูด
พูดดังๆ
ตอบไม่ตอบ
ดังๆ
พูดดัง
ออกมาเลยครับชุดขาว
ออกมาเลยครับชุดขาว ดังๆ
<laughs>
ใครกดที่อะไรวะ ออกมาเลยครับชุดขาว
อะไรอะ
โอ้แม่สาวน้อย โอ้ยชุดขาว
เสียงอะไรอะ
อย่างเงียบอยู่พี่
ไม่เมื่อกี้มีเสียงอะไรมา
แปลก
สวัสดีครับทุกคนนะ
พี่
ขวามือ
กลัวผีไหมเวลาถือกล้อง
ไม่กลัว กูไม่กลัวอยู่แล้ว ลุยเลยดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลาวันนี้ เพิ่งไลฟ์สักพักนี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาล
ไปแล้ว เอาแล้วเขาตามมาแล้วนะต้องใช้จิต ในการสื่อ
ท้าทายดิโลใหม่มึงไม่เคยจะท้าเลย
ฮะ ทำไมเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ พร้อมไหมนะ
เอาดิครับ ที่นี่ไม่เคยเปิดมานานแล้วนะหยักใยเต็มไปหมดไม่ได้ทำความสะอาดแล้วก็ ตรงหน้าสุดของเราเป็นส่วนของเมนนะเป็นเมนที่อยู่ในศาลาจริงๆนะทุกคน
เฮ้ย อะไร
เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะชุดขาวเขาบอกยืนชัดเลยตรง ใต้ต้นโพ เฮ้ยเปิดดิ
มันนี่พี่
เป้เปิดดิ
มันร่วง
เป้เปิดดิ
มันร่วงพี่ไม่ได้ล็อกไว้อ่ะพี่ไม่ได้เปิดสุดใช่ปะ
เฮ้ย
เปิดดิ
สุดเลยสุดเลย
เปิดดิ
มันร่วงหรือเปล่า
รู้ไม่ได้
เปิดดิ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 
ลองเปิดพี่เปิดเลย
เปิดดิเฮีย
เปิดแล้วยืนเหี้ยเลยนะ
พี่เปิดพี่เปิด
ฮะ
ยืนอยู่คนเดียวไม่พอต้องมากันเยอะๆไม่ได้เห็น
เปิดเลยเปิดเลยบีเปิดเลย บีเปิดเลย
เดี๋ยวเปิดไม่ออก
ถ้าเป็นวิญญาณสัมภเวสีหรือชุดขาวที่เขาเห็นกันนะฮะออกมาเลยครับ
มันอาจเพราะว่ามันถ้าขึ้นไม่สุดอะมันร่วงหรือเปล่า
แค่นี้ยังไม่ง่วงเลย นะ
อุ้ยพี่เปิดทับเลย
เฮ้ย เสียงอะไรกึกกึก กึกกึกเนี่ย กึกกึก เหมือนมีอะไรดันจากหลุมอะพี่จะออกจากหลุมอะ เนี่ย เนี่ย หูเราเนี่ยได้ยินนะ
เฮ้ย
คนดูไม่รู้ได้ยินมั้ง ไล่ยุงอะ
เฮ้ยมันเงียบไปแล้วอะ
เออ
เสียงเหมือนแบบ เหมือนว่าทุ้งมาจากใต้ปูนอะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยขาใครอะ ไอ้เหี้ยขาใครวะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครโอ้โหอยากย้ายกูเต็มหัวเลย
เมื่อกี้ขาใครไม่รู้ไม่ใส่รองเท้าด้วย
ไหนครับ ดวงวิญญาณ หรือว่าสารนั้นครับ
อุ้ยใครบอกกูวะ
หรือมีชุดขาว
อะไรเขีย มา มันจะมาครับ อะไรพี่เบียร์
นั่งเก้าอี้แล้วเก้าอี้แล้วพี่ ไอ้ยเก้าอี้แล้วพี่
เฮ้ย
ไปดวงวิญญาณแล้ว ใครเดินวะ
เหี้ยสแวงไปหมดเลยนี่
ไอ้สัตว์มีใครวิ่งปรูด
เขาเข้ามาไม่ได้เปล่า
พี่เคยดูผีโกเทโยมมาที่มันวิ่งอ่ะ
โอ้ยสิทธิโชคกันเหรอ
เออ วิ่งอ่ะ
มึงก็พูดไป นี่เราอยู่ข้างในแล้วมันต้องกลัวแล้ว มีที่เผาศพเป็นเพื่อนนะเนี่ย
โอ้โห
มีเมนอยู่ข้างในไม่ต้องกลัว ทุกคนครับกดแชร์ไปอะ
แย่นี่โยงมาจากข้างบน
เสียงทะเลาะข้างใน
อันไหน อันไหนสีส้มวะ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ
อะไรผ้า
เก้าอี้สีส้ม
เฮ้ยกูเห็นเหมือนจีวรตอนแรกอะ
ที่ว่าอะไร
ใช่ไหม
มุมนี้เลย
แป๊บนึงนะ ทุกคน ตอนแรกเหมือน ใช่ปะวะโอ้ยอยากแก้เต็ม เฮ้ยเหมือนจีวรนะเว้ย <coughs> เหมือนจีวร พาดอยู่แถวๆเนี้ย
นึกว่าใครเอาผ้าผ้ามา ตอนแรกนึกว่าใครเอาผ้าผ้ามา
เออจีวรพระเลยอะ พาดอยู่อะ
หายไปไหน
หรือว่าเห็นโต๊ะวะ
โต๊ะหาเลยโต๊ะสีน้ำตาลนี่
อะไร
เสียงไอ้นั่นอะ
เมน
เสียงประตู เหมือนเสียงกลอนประตูเมนอะ
นี่เขามีการแสดงอยู่ข้างในเขาปิดม่านไว้เขาเปิดม่านมาการแสดง
ไอสัตว์มาห่อละศพละมั้ง
เอาหรอ
ไอ้เหี้ยพูดได้
เสียงก็เสียงไอ้ลูกบิดอะ ตัวหมุนหมุนอะ
ออกมาเลยครับผมสามคนไม่ได้กลัวหรอกครับ นะ
พี่เบียร์กลัวครับ
ไม่กลัวครับ สัมภเวสีนะฮะ
โอ้โห ปิดค่าคาแข็งดิ อย่าวิ่งนะฮะ พี่เบียร์เดินเตะไหม ฮะเดินเตะวะ
เตะเหี้ยอะไรไม่ได้เตะ
ว่าพี่ก็อยู่ไกลพี่ค่ายาวขนาดนั้นเลยวะ เอาจริงดิ เขามาแล้วเหรอพี่
กูไม่ได้เตะ
ดูดิดูฝุ่นดิ
โอ้ยเหี้ย
พี่ดูอยากย้ายดิ นี่ฝุ่นของแท้เลยนะดูนะ เนี่ย
โต๊ะ
อุ้ย เฮ้ย
พี่ ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้เลย
จาน
อะไร
เอาผู้หญิงมาด้วย
สันดานเสียเพ่
เงียบทำไม
เอาผู้หญิงมาด้วย
ผู้หญิงอะไร
ใส่เสื้อสีขาว ม่านนั่งกูกเลย
เคเสียงอะไรวะ
เสียงอยู่ไหน
เป้ว่าเฮ้ย
พี่เกือบลื
กูว่าจุดธูปไหว้ก่อนไหม
มีลูกกรงด้วย
ใช่ใช่ไหมตอนแรกมีจีวรใช่ไหม
มีลูกกรง ลูกกรง
จุดธูปไหว้ก่อนไหม แป๊บนึงนะเดี๋ยวจุดที่ก่อนทุกคนแป๊บนึง
ทูบไหนวะ เสียงอะไรอะ
เสียงประตูเม
ต้องเงียบๆผีตกใจ
เอ้ายังไม่ติดเลย
อุ้ย
อะไร
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮียอะไรนะ
อะไรอะ
ข้าง
ลูกตาล
ลูกตา เฮียแล้วลูกตา
ลอดใต้หว่างขามันกระเจาะเป้ลอดใต้หว่างขามองผ่านทูบเลยไอ้มองผ่านเทียนเลยอะ
ไม่ได้
เฮ้ย เฮียของตก เฮ้ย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 
ลม
เฮ้ยเฮ้ย
ลม
เมื่อกี้เหมือนขยับล่วงแล้วขยับด้วยนะ
หนูวิ่งชนหรือเปล่า
เฮ้ย
หนูวิ่งชนหรือเปล่า
เฮ้ย
เหี้ยอะไรอะ
ไม่มันวางไม่มีหรือเปล่าพี่
เหมือนเสียงผู้หญิงฮัมเพลงเลยอะบี
บ้า
จริงๆ
โอ๊ยอะไรอ่ะ
ทำไรเป้
ไม่ได้ทำเลย
หนูวิ่งชน อุ้ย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 เสียง
เสียง
ประตูเมนอะ มันแปลกๆวะ
หยิบมาดิเมื่อกี้อะไรร่วงอะ ไอ้เป้ <coughs> เขาบอกอย่ากางร่มไอ้เหี้ยร่มดำด้วย อย่ากางร่มในที่ร่ม
เขาดับเลย จุดเลย
ดอกไม้จันทร์ เฮ้ยดอกไม้นี่เหรอ
ดอกไม้จันทร์
เขาเนี่ย ชาปนกิจอะ
อะไรนะ
ชาปนกิจ
ชาปนกิจงานศพไง
อ๋อ เนี่ย ดอกไม้ที่ชาปนกิจ
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นไม่ดีมันล้างไม่ดีนั่นไงทูบเป้ หยิบมาจุดเลย ไอ้อย่ากางร่มไอ้สัสไอ้เป้เขาไม่ให้กางร่ม
อะไร
เขาไม่ให้กางร่ม มึงลองมองลอดใต้บังขาดิ
เสียงอะไรร้องอะ
ไม่ติดหรอเขาติด
เห็นไง มีเด็กหัวเราะด้วยเหรอ
โอ๊ย
อะไรครับ โอ้ยมีเด็กเดียวมาถามเลย ให้บอกไปเลย
ท้าเลยมึงท้าเลยชุดขาวท้าชุดขาวเลยมาเลย อุ้ยเฮีย
อะไรพี่ มาไม่เพิ่ม อุ้ย
ทูบล่วง
ทำไร ทำไร
ทูบล่วงว่ะ
ทำไร
กูว่าแล้วกูบอกแล้วเป้บอกแล้ว
จุดเหรอ จุดกี่ดอก
กูบอกแล้วว่าเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอะไรไปไหน
ลมมันจะทิ่มหน้ากู
อุ้ยเลย
ลมมันจะทิ่มหน้ากู ลมมันจะทิ่มหน้ากู
กลางลมฝนตก
ไม่เอาไอ้เป้กูไม่กางลม
เดี๋ยวกล้องเปียก
กูไม่กางลม
เฮ้ย เงาดำเลยเนี่ย หายไปแล้ว มันกินน้ำอบด้วย แล้ว จากแล้วจากแล้ว
เขาบอกว่ามีคนยืนอยู่หลังผ้าม่าน ตอบวอเฮียหน่อยบีวอปิดวอเหรอ
เปล่า
วอไม่มีวอเลย
test วอ test วอ
เฮ้ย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 เดี๋ยวผ้าม่านขยับว่ะ ไอ้เป้ผ้าม่านขยับว่ะ เฮ้ย ใครอยู่หลังผ้าม่านครับ
เออว่ะขยับว่ะ หน้าต่างข้างในศาลามันปิดหมดนะมันไม่มีลมเข้านะ นะ
ใครอยู่ผ้าม่านครับออกมาเลยครับ
เข้าไป
ไหว้เลยไหว้เลยไหว้
พี่เมียมา
ไหว้เลยไหว้เลย
เนี่ยกระทะลายเต็ม
ไหว้เลยไหว้เลย
เลย เข้ามาเลยฟังเรื่องไหม
เอ้ยกูจะไหว้กูจะพูดอะไรวะอยู่ในเมนนะเนี่ย
พูดเลยภาษาใต้พี่
กูพูดไม่ออกบีนำเนี่ยทำไมเฮียเงียบจังเลยอะ เฮียตอบวอหน่อยเฮีย
test วอ test วอ
เอายัง
เปลี่ยนช่องไหนตอนนี้อยู่ช่องไหน
ช่อง9 เอ้ยช่อง 8ม้วน
ช่องคนเป็นผี คน
เปิดช่องเก้าช่องเก้าเปิดช่องเก้า
โมเดิร์นไนน์นะ
เฮียดูไลฟ์อยู่เปิดช่องเก้าเฮียเปิดช่องเก้า
เฮ้ยทำไมพอกดไป9แล้วมันเปลี่ยน
เฮ้ย เอาแล้วมีปัญหาแล้ว แรงนะพวกนี้นะ
เนี่ย แป๊บนึงนะ เฮ้ย
เอ้ย
เอาแล้ว
ไม่ได้เฮียพอกดไปช่อง9ปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นเลข8
นี่แค่จุดทวบนะเนี่ย
เนี่
เฮ้ย
ยไฟติด เฮียกดช่อง8กดไป9มันมา8เดี๋ยวดูนะ
เออ
เนี่ยเห็นไฟปะอันนี้คือเฮียวอมา
เปิดช่องแปดเปิดช่องแปด
เฮียวอมาแต่ไม่ได้ยิน
เอาแล้ว
ไฟเขียวๆเมื่อกี้
มีปัญหาแล้วครับตอนนี้
วอมีปัญหาทุกคน งง เป็นไรวะ
สัมภเวสีที่อยู่ในที่แห่งนี้นะฮะถ้ามีอยู่จริงนะฮะ
test วอ test วอ
<coughs> ชุดขาวที่คนอื่นเขาเห็นปรากฏตัวออกมานะให้พวกเราได้เห็นให้ทุกท่านได้เห็นเป็นบุญตาด้วยเถิดสาธุ เฮียบอกช่องเก้าช่องเก้ากดไม่ได้เฮีย
ช่อง 9กดไม่ได้ มันกดแล้วมันก็เปลี่ยนมา 8เฮียก็เปลี่ยนดิ
แป๊บนึงนะช่องเก้ากดไม่ได้
เฮียเปลี่ยนมา
บรรยากาศแบบนี้ขอเลยกัน
เนี่ยกดมันมา8ตลอดเลย เฮียกดช่อง8เลย
เฮียกดไม่ได้นี่ก็ลองกดให้ดู
เนี่ยไป10แล้วนะเดี๋ยวดูนะ มา8อีกแล้ว
มันกดไม่ได้
มันเปลี่ยนเอง
เดี๋ยวเราจะเปิดม่านนะทุกคนครับเอาอย่างนี้แล้วกันใครที่อยากฟังเพลงมอร้องไห้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตลงต่อก่อนแล้วกันแล้วมารวมตัวกันที่ คนเป็นผีนะฮะในนี้นะฮะ
บ้านฟ้า
บ้านฟ้าคนเป็นผีในต่อครับเดี๋ยวผมจะเปิดมอร้องไห้ตามที่ขอแล้วนะฮะ มารวมตัวที่เพจคนเป็นผีบ้านฟ้านะครับ 1,800 ท่านนะฮะตอนนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดม่านพร้อมกับเปิดเพลงมอร้องไห้ เพราะว่าหลายๆคนเห็นชุดขาว พร้อมยังครับทุกคน 1,800 ขออนุญาต ลงไลฟ์ต่อๆนะครับแล้วรวมกันที่ บ้านฟ้าคนเป็นผีตอนนี้เลยครับ ไปทุกคนครับ ตรงนี้เลยต่อๆนะในต่อๆนะไปรวมตัวที่นี่นะฮะ
เสียงเลย
เสียงอะไรวะ
อะไร ย้ายไปที่บ้านฟ้าคนเป็นผีนะคะหัวใครอยู่ตรงเสา ไม่มี
พี่เบียร์
อะไร
บ้านฟ้าคนเป็นผีนะคะใน บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า
หน้าประตู ใครยืนไม่รู้เมื่อกี้
บ้านฟ้า ไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดม่านนะคะ เปิดม่านบนเมรุ ตอนนี้เราจุดธูปแล้วไป บ้านฟ้าคนเป็นผีนะคะผู้ติดตาม800,000 บ๊ายบาย
สวัสดีครับใครมาจากต่อนะฮะยินดี